สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูแพ็กอีกครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> หลังจากเมื่อเช้าวันที่ 18 เนี่ยนะครับเป็นวันแรกที่ระบบได้มีการทดลองการเรียนรู้ออนไลน์นะครับ ซึ่งทางคณะครูป .3 เนี่ย ได้ปรึกษาหารือกันแล้วนะครับ หลังจากที่ได้เกิดปัญหาเสียงสะท้อนกลับหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่ผู้ปกครองแจ้งมาก็คือเข้าชม ผ่าน จานดาวเทียมไม่ได้นะครับ เข้าระบบอินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้ ติดตั้งแอปพลิเคชันก็ไม่ได้นะครับ ทีนี้เรามาหาแนวทางที่จะแก้ไขเพื่อให้เกิดความสะดวกต่อผู้ปกครองนะครับ ทางคณะครูป .3 เนี่ยเลย มีวิธีนะครับที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับ ซึ่งจะใช้เป็นการส่งใบงานเนี่ยเข้าไปในกลุ่มไลน์ ของแต่ละชั้นเรียนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ นะครับ อันนี้คุณครู ทำตัวอย่างไว้ในกลุ่มไลน์ของป .3/6 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ สิ่งที่ผู้ปกครองจะได้รับเนี่ยยกตัวอย่าง ด้านบนนะครับ จะเขียนว่าใบงานคณิตนะครับ และจะมีเป็นไฟล์ใบงานคณิตแบบฝึก อันนี้อาจจะมี 3-4 วิชานะครับในแต่ละวันนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูนะครับ เราก็จะได้ตัวนี้มา ย้ำว่าใบงานตัวนี้เป็นใบงานเฉพาะวันที่ 18 นะครับ ในแต่ละวันที่คุณครูจะส่งใบ นะครับ ซึ่งคุณครูเนี่ยจะส่งไป ใช้วันต่อวันเท่านั้นนะครับ เพื่อป้องกันความไม่สับสนนะครับ ทีนี้จะมีข้างล่างเนี่ยคุณครูจะส่งลิงก์ไปด้วยนะครับ ซึ่งลิงก์นี้เนี่ยคืออะไร ลิงก์นี้คือตัวอย่างวิดีโอสื่อและใบงานนะครับ คณิตศาสตร์วันที่ 18 ก็คือจะเป็นลิงก์ตัวอย่างของ แบบฝึกหัดในวันนั้นๆนะครับ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูเลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาเนี่ยผู้ปกครองไม่ต้องไปกดค้นหา อย่างอื่นเลยนะครับ ก็คือคุณครูเนี่ยแปะลิงก์ไว้เลยว่าเข้ามาสามารถดูสื่อและสามารถดาวน์โหลด ใบงานได้เลยนะครับ เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะพบกับสื่อประกอบการเรียนการสอนในเรื่องของที่เราเรียนวันที่ 18 นะครับ เราลองกดเข้าไปดูนะครับ ก็จะได้ตัวนี้มานะครับ สื่อตัวนี้เป็นสื่อที่ใช้ทำแบบฝึกหัดในวันที่ 18 เท่านั้นนะครับ ซึ่งคุณครูเนี่ย จะส่งไปให้ในไลน์กลุ่มเป็นการส่งวันต่อวันนะครับ ยกตัวอย่างวันที่ 18 มี 4 วิชา ก็จะส่งไป 4 วิชาพร้อมลิงก์ตัวอย่าง วันที่ 19 มี 3 วิชา ก็จะส่งไป 3 วิชาพร้อมลิงก์ตัวอย่างนะครับ ก็หวังว่าผู้ปกครองนะครับ น่าจะ ทำได้นะครับ ก็คือพยายามหาวิธีช่วยกันให้ได้ง่ายนะครับ เพื่อความสะดวก ต่อบุตรหลานด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากนะครับผู้ปกครองนะครับ หากมีข้อสงสัยหรือปัญหาตรงไหนให้แจ้งผ่านครูประจำชั้นได้เลยนะครับ ทางคณะครูสายชั้นป .3 จะ ช่วยกันหาวิธีแก้ไขเพื่อผ่านปัญหาตรงนี้ไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ